ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาทำคลิป Unbox Keychron K8 นะครับ โดย Keychron K8 นะครับเป็นคีย์บอร์ด Mechanical Switch นะครับแบบ TKL TKL ก็คือ Tenkeyless นะครับก็จะไม่มีส่วนของ Numpad นั่นเองนะครับ ตัวที่ได้มาเป็น K8 Mark 1 นะครับ K8 M1 ตัวนี้น่าจะหมายถึงสวิตช์มากกว่านะครับ ข้างล่างเขาก็จะเขียนไว้นะครับ Tactile Mechanical Keyboard for Peak Productivity นะครับ หลังกล่องนะครับ ก็จะเป็นรูปของตัวสินค้าที่ผมได้มานะครับ เป็นตัว non backlight ก็คือตัวไม่มีไฟ แล้วก็จะมีสเปคโฆษณาไว้นะครับ เป็น TKL layout แล้วก็อะไรเนี่ย รองรับทั้ง 2 ระบบปฏิบัติการนะครับ ทั้ง Mac แล้วก็ Windows เป็นคีย์บอร์ดสามารถใช้แบบ wireless ก็ได้ หรือว่าใช้แบบมีสายก็ได้ เชื่อมต่อได้3 device นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ที่ผมได้มาจะเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ M1 non K8 M1 M1 non backlight red switch นะครับ ก็ไม่ได้ รอ ทำไม ก็ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ขอบคุณหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ให้ตัวนี้มานะครับ อ่ะเดี๋ยวมันยังอยู่ในซีลเรามาแกะซีลกันนะครับ เดี๋ยวขีดซีลไปก่อนนะครับ เราแกะซีลมันออกมาแล้ว นี่ครับเมื่อแกะพลาสติกออกมาแล้วก็จะเป็นพบกับกล่องคีย์บอร์ดนะครับ ไม่ได้ซีลอะไรมานะครับ นี่ก็ยกขึ้นตรงๆได้เลย กล่องจะเป็นลักษณะดึงขึ้นนะครับ ยกขึ้นมานะครับ ในกล่องด้านบนไม่มีอะไร เปิดมาเราจะพบกับโฟม1ชั้นนะครับ คู่มือ การใช้ Keychron อันนี้ผมต้องอ่านเลยนะครับ ผมไม่เคยใช้ Keychron แล้วก็มี make sure switch pin ก็เรื่อง pin ของสวิตช์ที่ใช้นะครับ มี key cap สำรองมาให้ อันนี้ default ที่เขาติดมากับคีย์บอร์ดจะเป็น Mac Layout นะครับ อันนี้เป็นของ Windows Layout มี ที่ดึง keycap และก็ที่ดึงสวิตช์มาให้นะครับ มีสาย USB Type C ที่ออกแบบมาสำหรับคีย์บอร์ด เพราะว่า Keychron เสียบข้างๆนะครับ นี่ Type C to Type A นั่นเอง และอย่างสุดท้ายในกล่องนะครับ ก็คือคีย์บอร์ด Keychron K8 ของเรานะครับ มาในรูปแบบของถุง อยู่ในถุงนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นคู่มืออยู่ข้างล่าง ไม่มีอะไร มาในถุงนะครับ เปิดถุงออกมา เราก็จะพบกับคีย์บอร์ดของเรานะครับ นี่ครับคีย์บอร์ดมาใน ถาดพลาสติกที่เอาไว้กันฝุ่นได้ ยกถาดออกนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีสวิตช์สี ESC เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สวิตช์อื่นๆ เป็น layout ตามนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ ก็จะมีให้เลือกบลูทูธกับต่อสาย แล้วก็เลือกระบบปฏิบัติการนะครับ Mac กับ Windows แล้วก็นี่เป็นช่อง Type C นะครับ ตัวนี้เป็นแบบไม่มีไฟนะครับ ก็จะไม่มี RGB แต่อย่างใดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ